สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญญนีวิพล รหัส 001 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Prapassorn Pumpalm นะคะ076 ค่ะ
พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอ วิธีการใช้สื่อเรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ 1. นักเรียนสามารถหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ โดยใช้สูตรกว้างคูณยาวได้ค่ะ 2. นะคะ นักเรียนสามารถเสนอแนวคิดในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้สูตรกว้างคูณยาวได้ค่ะ
ค่ะ และ 3 นะคะ นักเรียนสามารถเชื่อมโยงจากสูตรกว้างคูณยาวไปยังสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดได้ค่ะ
ต่อมานะคะ วิธีการใช้สื่อของกลุ่มพวกเรานะคะ เราจะใช้ใน 1 ชั่วโมงของการจัดการเรียนรู้เลยค่ะ โดยเราจะเริ่มด้วยการทบทวน สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ โดยสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คือด้านคูณด้านหรือกว้างคูณยาวนะคะ ค่ะ และสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ คือสูตรกว้างคูณยาวค่ะ และในการทำกิจกรรมนะคะ พวกเราจะแจกรูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดให้กับนักเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนหาพื้นที่โดยการใช้สูตรกว้างคูณยาว โดยที่พวกเราจะอธิบายว่านักเรียนสามารถตัดต่อหรือพลิกรูปเพื่อที่จะเข้าสูตรกว้างคูณยาวได้ค่ะ โดยรูปที่หนึ่งนะและต่อมานะคะ พวกเราจะให้นักเรียนเสนอแนวคิด โดยครูจะมีสื่อเพื่อที่จะช่วยให้นักเรียนเสนอแนวคิดในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะค่ะ โดยรูปที่หนึ่งนะคะคือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน โดยครูจะมีการตัดด้านที่ไม่เป็นมุมฉากหนึ่งด้านนะคะ เพื่อที่จะมาต่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และจะได้สูตรกว้างคูณยาวค่ะ และจะนำไปเชื่อมโยงกับสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ คือด้านฐานคูณสูงค่ะ ค่ะ และครูจะกำหนดให้ด้านนี้จะเป็นฐานคูณกับสูงคือด้านที่เราตัดมาค่ะ และต่อมานะคะคือรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะคะ เราจะมีวิธีการเดียวกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ
ค่ะต่อมานะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วค่ะโดยรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วเราจะตัดด้านที่ไม่เป็นมุมฉากหนึ่งด้านมาพลิกต่อกันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าค่ะโดยจะได้สูตรการหาพื้นที่ว่ากว้างคูณยาวซึ่งเราสามารถเชื่อมโยงได้กับสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วได้เป็นจากสูตรที่ว่าเศษ1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูงค่ะโดยที่สาเหตุที่เราคูณด้วยเศษ1/2นะคะก็คือผลบวกของด้านคู่ขนาน2ด้านจะเป็น2เท่าของความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยม1ด้านค่ะ ต่อมารูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่มีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากนะคะก็จะทำเช่นเดียวกับรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหน้าจั่วค่ะ ต่อมารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะเราจะตัดรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวตามเส้นทแยงมุมค่ะจากนั้นนำด้านที่ยาวเท่ากันมาต่อกันให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะได้สูตรว่ากว้างคูณยาวซึ่งเราสามารถเชื่อมโยงกับสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ที่ว่าเศษ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม สาเหตุที่เราคูณเศษ1ด้วยเศษ1/2นะคะก็เพราะว่า ความยาวของ เส้นทแยงมุมเส้นที่สั้นจะมี ขนาดเป็น2เท่าของความกว้างของรูปสี่เหลี่ยม ค่ะ ค่ะกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอการใช้สื่อการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ